สวัสดีครับกับ LINE Rangers Special Stage นะครับ เมื่อสักครู่ก็มีแจ้งข่าว มาล่วงหน้านิดหน่อย โผล่ขึ้นมาบนหน้าเนี่ย <laughs> กำลังเล่นอยู่สะดุ้งเลย ก็คือขึ้นราคานิดหน่อยครับ อาจจะค่าเงินเปลี่ยนอะไรพวกเนี้ยเขาก็ต้องปรับราคา ตกลงเกมนี้มันของเจแปนจริงๆนะอืมน่าผิดหวัง กับ ชาวเจแปนยุคนี้ คนญี่ปุ่นสมัยนี้ จะขึ้นทำไมหลายอัน กดปิดไปแล้ว โอเคกับ friend point กดรับไปหรือยัง กดรับไปครบแล้ว จะมาบอกว่าพี่จะไม่เอา friend point ไปเปิดกระป๋องเล่นอีกแล้วนะครับ และจะไม่เอาไปเปิดกัชชาเล่นด้วย เปิดมาก็ได้แต่ตัวกาก กระป๋องนี้อาจจะเปิดตอนลง Special Stage ครับ แค่นั้น ส่วนที่เหลือคะแนนมิตรภาพของเราจะอยู่ในนี้ตลอดไปครับ เป็นขนนกเดี๋ยวก็จะรับตามช่วง ตอนอัดอะไรพวกเนี้ย โอเค คือ มิตรภาพครับ เราจะเก็บเอาไว้ ประชดมันอย่างนั้นแหละครับ เรามาลุยของเรากัน เออ มีช่วงท้ายคลิปด้วยนะ ลงมาครบแล้ว ดูบนหน้าจอมีอะไรแตกต่างปะ มีอะไรที่หายไปเยอะแยะหรือเปล่า คิดได้อะไรก็ชมด้วยนะว่า เป็นคนที่ ใช้ได้ฟุ่มเฟือยมาก <laughs> คืนเดียวหายไปกี่เท่าไหร่นะ ไปดูคลิปเมื่อวานแล้วกัน <laughs> บอกแล้วผมใช้ดุ และยิ่งไม่ และยิ่งไม่ขึ้นอย่างเงี้ย แป๊บเดียวหมดอะ เคยตัวแล้วด้วย โอเคครับ วันนี้เราจะล่าแกะแล้วนะ เราไม่ล่าถั่วล่าอะไรละ เมื่อคืนพอเล็งก็พอได้นะ น่าจะได้บ้างแหละ กดโล่ดีกว่า กับด่านนี้ก็ไม่โกรธแล้วนะ ถึงจะใส่ไอเทมหนึ่งดาวมาก็เถอะ เฉยๆนะ จะเอาอะไรมากมายกับคนญี่ปุ่นสมัยนี้ ประเทศเขาอาจจะเจริญกว่าเรานะ แต่อยากจะบอกว่า เคยอ่านในการ์ตูนเล่มไหนวะ ญี่ปุ่นไม่สามารถผลิตอาหารเลี้ยงคนทั้งประเทศได้ครับ คือเขาต้องนำนำเข้าอาหารจาก ต่างประเทศอะ อย่างประเทศเราเนี่ย กินกันจนเหลือทิ้งอะ <laughs> แต่ประเทศเขาไม่พอกิน โอ้ยแล้วหลุดไปอันนี้ได้ไงวะ เห็นเห็นอยู่ เออมันก็น่าโกรธนะ ชิ้นเดียวถ้าเราไม่อัพตัวนี้ก็ขยะเลยอ่ะ มันก็ไม่แก้นะ มันไม่มีความพยายามจะปรับเปลี่ยนเลยอ่ะ ในหอยกาบเนี่ยพอต้องใช้เยอะเออมา drop ด่านนี้เพิ่ม ก็ตลกอะใครจะมาล่าหอยกาบที่ด่านนี้วะ เออถั่วนี่ดีก็แล้วมัน drop ตัวใหม่แต่ แต่เปิดไม่เจอทำไงอะ แถมตัวอื่นเราไม่มังกรนี่เราไม่อยากอัพแล้วด้วย น่าเบื่อ skill มันน่าจะปรับให้โหดกว่านี้หน่อย ทำแบบมักง่ายไปไง ตัวไหนไม่ทำเงินมันก็ทำมักง่าย ได้อีกแล้วไป <laughs> โอเคลุยกันต่อ ญี่ปุ่นเขา ไม่พอเลี้ยงคนทั้งประเทศ เขาก็เลยดูแบบ อืม ต้องพยายามดิ้นรนน่ะ ทำเศรษฐกิจให้ดี ให้การเงินก็ดูมีค่าให้เงินก็ดูมีค่า จะได้ เพิ่มมูลค่าให้ประเทศครับว่า ใครจะมาเที่ยวก็ต้องจ่ายแพงกว่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่เขาจะได้เอาเงินนั้นไปซื้อ ขนอาหารจากต่างชาติมา กินกัน ไม่งั้นประเทศก็จะล่มแล้วครับ อาหารไม่พอกินอยู่กันยังไง จะกินปลาทุกมื้อเหรอ ไม่ไหวมั้ง ก็ดีจนจับสัตว์ทะเลได้แต่ก็ อาหารทะเลก็น่าจะเพียงพอ แต่พวกพืชผักพวกข้าวเนี่ยอาจจะไม่พอ ของบ้านก็ต้องแพงไงครับ ทำทุกอย่างให้มันเป็นแบบอย่างดีพรีเมียมฮะ เอาอะไรดีอะ บอกพี่ออกจะเอาแกะ แกะก็แกะ แกะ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  โอ้ยเจ็บ เจ็บ โหดร้าย ว่าเขาไม่ได้อยู่ดีนะ โดยรวมนิสัยเขาก็ดีกว่าเราอยู่ดี คือดูซีรีส์เกี่ยวกับประเทศเขาเยอะไงครับ การทำธุรกิจโอ้ตั้งแต่ยุคเก่าๆเลยอะ เห็นความชั่วร้ายในวงการธุรกิจเยอะ เรื่องเงินเขาแข่งกันเพื่อเอาผู้ชนะไง เขาเรียกว่าบริษัทรุ่นแรกๆ ยุคแรก ยุค กูต้องรอด บริษัทอื่นช่างมันขอกูรอด อ่า จะมียุคต่อๆไป เออ ใครศึกษาด้านธุรกิจก็ ก็จะรู้ไว้ฮะ เขาเข้าไปทางนั้น ยุค กูต้องรอดใช่ไหม ยุคต่อไป กูรอดด้วย มึงก็รอดด้วย เออ เนี่ย ยุคต่อไป ควรจะเป็นยุคสองก็แล้ว แล้วบริษัท ระดับโลกเขาจะไปอีกยุคนึง กระตุกอะไรวะ ว้า ไม่หลุดไปไกลจังไง เล็งแกะนะครับ แกะอยู่ข้างหน้าเนี่ย แล้วเว้นสักช่องหนึ่งอ่ะ แล้วเป็นกบแดง คิดในใจถ้าพลาด เออ กบแดงก็ยังดี เลยกบแดงอีก โอ้ โอเค ไม่บ่นมากแล้วกัน เดี๋ยวต้องไปตัดอีกหลายคลิปเลยอะครับ อ่ะ ใครไม่ทันสังเกตว่าอะไรหายก็ ดูนะ ว่าเหลือเท่าไหร่ <laughs> เมื่อคืนมีเท่าไหร่ <laughs> โอเคครับ <laughs> ใช้ดุดีไหม สุดยอดนะ ชมตัวเองเนี่ย พอคิดงี้แล้วก็เศร้าเลย ต่อไปจะเอาอะไรกิน เลเวลไม่อัพแน่ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ลงด่านไม่ใส่ยังจะไม่พอเลย โอเค วันนี้ก็ปิดท้ายแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เออ รอลงช่วง Random ด้วย มีให้ดูอาจจะเป็นวันสุดท้ายก็ดูกันหน่อยนะ ไม่งั้นก็อาจจะเป็นวันต่อต่อไปอาจจะเป็นแบบย่อ ลงสักหกด่านพอจบ <laughs> บ๊ายบาย